ห้ามห้ามเมื่อไดรจำได้เข้ามาเลยย่างเข้าไปใกล้เลยฮะทำบถได้เมื่อไรเพิ่นเทมเพิ่มรุ่นตะเกาเนาะเออเทมอยู่ไปเข้าไปรุ่นชื่อหนึ่งเทมชองให้ผมโอ้ยลุปแบบวันนี้ใครเลยนเนาะใครเล่นเนาะทันทัวันนี้ถึงนี้เป็นเทมแถมแถมเงินแถมเงินเด้อต้องไปแถมเงิน คืนคืนในนอนบ่นอนนอน,น,น <c oughs> โอ้ยใจพะกอนก้องในเรืองเงินจะเ็ <c oughs> บ่เอ้าอันนี้อันนี้ซีมอันนี้ซีมบ่ <c oughs> ซีมขอบใจเด้ด <c oughs> อโดยโดยะโอเคนอนพี่นอนเนาะวันน,น,นี้กลับมาพบมาพ่อกับ อ่าบอตาสามีอยู่ในช่วงบรรยากาศตอนเศร้าๆพี่น้องเลยโดยเนาะสบายดีเด้อโดยพนพัาทางนี้เห็นเดินมาเผาเช้าเลยนี่เนาะทางมาเผาทางมาซอยขายพี่น้องเลยเนาะอ่าเป็นนางกวักไงทีนี่จนบุญเดีวตอนนี้เมื่อมาแล้วเมื่อมาแล้วพี่น้องเลยเออเ้าโดยสบายดีสบายดีเอาเอ้าเอาเอาใช่ จับไหกอนเนาะมาเลยแม่มาเลยแม่ใส่างกายักาย่ที่ด้นอกกเอาไหมกเอาไหมฮะเ้เพ่นมาช่วยเนาะมาชิเอายังช่วยไหมนี่มายังใส่น่น่เออน้ำปั้นดอนี่คิดว่าผกยนะกขกับไยนี่แน่ข่อยอลยยนุ้ยนมจบกุ้งอันนี้่ะ อันนี้ข่อยก็บ่ได้มีอันนี้แหลซิมเบิ่งนะแม่ซอนีน่ะเสือ120กินลงไปน่ะยแล้วก็ลงท้องเออ่านน่ถดต้องเาหลายบ่าหลายเด้อจิมไข่น่ะมันบ่มีเด้แบบว่าลูกดมๆเจ้าหามรถอันนี้มันเป็นลูกแบบนี้น่ะคือว่าสุดยอดเงี้ยหายากลูกกบ่ ต้องล้อมต้องล้องบุตาพง่พน้อยเจอมาดีแค่นบ้นบายพี่น้องเชชิบป้าได้ไดเมาเมานะอเมาเฮงนะแม่นี่คอยดังเมาช่เจ้าอยู่บอเบิดขอไม่เนาะ่อพ่ม่เด้อด้อาบ้านนาเนลพน้องแม่ดยแม่บุตรตาเมยจันดาบ้านนาแน่ห์ขออยู่ให้จะหน้าขอจะได้ซืเด็เอาเอาบบนี้เลย ิชออยันนี้ก็ผงเพิ่นบ๊อดด้วยเนี่ยเดียวเด็ดเองมาเลยเพื่อนเพื่อนอยู่ลานเพื่อนผัวแหละเนาะหลายอย่างเป็นเมื่อนนะเนเอนชอยอยู่เพื่อนมาเลยได้สี่เพื่อนห้าในเด้อได้สี่เพื่อนแล้วซื่อนี่ได้โซอยโดนโดนอ่ะกบมุกกบเจดไลายกินน้องไปเนี่ยมันรู้สึกว่าคือสิเดินเวลาเขากินเสรมันชิมอย่างที่อยู่เนาะอ่ามันมันนั่นชิมมันแทนเข่าเลยเนาะ อ่าอย่าอยู่ท้องเ้่อนําเนว่าจามจามมทอยเด้อก่ะโตๆกินบ่ได้โตฮ้อนนี่ก็ได้นี่บ่ได้บ่ได้เด้อเนาะบ่ได้อันนี้่ะไก่บักแมนกามหัวใจไก่กตอนนี้เนาะคนกะอ่าบางเือบแล้วพี่น้องเอ้ยปุเนาะั้งเพิงปุ้นหลายเด้ตั้งเพิงปุ้นหลายอยู่เนาะอ่าตั้งห้านบ่จักถึกนได โอเนาะออาๆละบัดเมื่อก่อนเนาะโอ้ละคือไปพูดกันลายได้ผิกหมักพายคองกินเนาะลายตลาดบ้านเพื่อนนี้ก้วงกวงกัวตลาดอ่ามือก่อนที่บอตาไปโย ไก่พได้จหไก่พ่อนบัีรที่ได้ยืนรถเดินประับโดโอเคลยเด็ดเเนาะี่ได้ี่แหละพี่น้องเนาะจามกนฮอยาเบ้านบ้านใกนบ้านกันเองค่อยางไปโอูมันบได้ได้ได้อยู่ปีนี้ผลิตตบดีอยู่บ่ แบบมือนั oh. lung, lung, lo, ่นมาขายก็ได้โลหรือสี่พันเอสอ๋อลงมันลงกับโลสี่พันเริ่มถือัดมันแล้วก็ได้อาอเนาะมันนี้คือเนาะมันนี่มันแล้วก็มาขายหมดแสงอะไรก็ไม่ได้นั่นแล้วนั่นแล้วขาดเนาะอตอนนี้กะคนก็เริ่มทยอยมือนำแล้วพี่น้องเลยเนาะตอนจะเศร้านะตอนคนมาหลายนะก็บประเทศไยให้ผมพี่น้องเบิ่งเนาะ พอมีโอกาสได้จับกล้องขึ้นมาพี่น้องเลยว่าตอนนั้นคนหลายนะตอนนี้ก็คายคายกับเบิดตแล้วเนาะแกหนึ่งพี่น้องเลยวดยได้คายลายกลัวมือก่อนอยู่เนาะพี่น้องเป็นจามเป็นยังแต่ว่าเห็ดลายกเมือกอนเนาะเป็นจามเป็นยังก็ได้คายอยู่พี่น้องเลยบางคน่นกายจังได้อ่ามีแหละเป็นลูกซีนนี่แหละเนาะแต่ว่า ตั้งบอต้าน่ะตั้งตั้งห่านไก่พูดกันว่าต้องตั้งยืนยงื่อนกันไปพูดแต่ว่าโบเคยลงเนาะพี่น้องเนาะบ่ฮู้ว่าอ่าบอลบอลใดหมูเคยตั้งทีนะยันว่าเออไปตั้งอ่แย่งบอลผู้ที่ว่าเพิ่นเคยลงนะมาได้หลุดว่าโอ้ยผู้ว่าทั้งผู้อ่าคนบอลได้สู่ตั้งบอลใด้ว่าเอ้ามือหน้าเนาะพี่น้องแต่ว่ามีโอกาสได้มาขายอีก ดีดีแล้วปลูกเองไว้ลงทื้นทรายอ่าอ uh, ันน you know right. ี้ถือว่าทื้นหายกับไร้หดเลยพื้นหายกับไรหฮดนี่ฮะอ่าื้นหายกับไร้หดเลยนี่ฮะเนาะกำไรก็คือชิได้กินเองแล้วบานนี่กำไรก็ได้ กต้องเลทไลนมาตลาดนันบ้านเฮาแบบนี้น่มันคนน่อยเลิกไว้ก้อางยหอืมอืมมาพี่เน้อมาพี่เดื้อเจอเดี๋ยวพูดลายเด้อชื่อพ่เอ้าอ่อนมปอนทน่ะ่นี่ฮะได้นาอนมงองเพียนลราือนงเ

บ่าผมไม่ควรชื่ออกบเก็บได่าอะไรอนพันอันพันธอันเฮ็ดเองปลูกเองกมูนชุกแล้วบ่ชุกแล้วไม่ชีรอยเลยนี่นเงินปลูกมูบ่ไปก็ได้นือหายซื้ออรออื่นน้ามาบ้ามามาเลยมาเมามาของมัตาบอนี่ยนะโดย บรตาก็ยัเป็นพ่อะข้าพิการอะไรเนาะตอมไว้ในอนาคตห้ามห้ามเมื่อไดดจันได้เข้ามาเลยยางเข้าไปใกล้เลยฮะทำบ่ได้เมื่อเนี่ยพิ่นเทมพ่นรถแต่เก่าเนาะเออเทมอยู่ไปเข้าไปลูกชื่อหนึ่งเทมชองในคนโอ้ยลุกแปลวันนี้ใครเล่นเนาะใครเล่นเนาะวันนี้คุณนี่จะเทมแถมแถมเงินแถมเงินเด้อ อต้งไปแถมเคืนคืนแน่นอนปะโอ๊ยใส่ถั่วขนงได้เงินบ่เอ้าอันนี้อันนี้ซีมอันนี้ซีมป่ซีมขอบใจเด้อโด้วยด้วยกจาวนี่กินแล้วพี่น้องเนาะเพราะว่าเมื่อกี้กินเองนี่แหละบ่ได้นี่ดอกอ่าถือ มาหน้าแม่คือยืนอยู่ไกลแทนนะเนาะนั่งบึงไก่เถอะผ้า, <laughs> าเช <laughs> ็ดย,ย,ย, <laughs> ยังก็มาขายมันแปลกๆมูลน้ำบริจา <laughs> <c oughs> ชวนไล่แบบเห็นญาติกันชื่อเลยมันน้ำไม้ดีได้ผลิตบริเวณน้อไม้เนาะไม่หาหน้ำไม้ไม่ได้ใช้อะไรเงี้นะต้องปลูกบนน้ำแบบปีหนาปลูกเลยลายแล้วมันมันปลูกออกระบิดค่อยเป็น <c oughs> นะ นไม้นี่มีุรกันญาิกันนรไม่นะนี่มันแพงหมเมนับอรปีนี่แพงอีกทีตลาดนะ่นายเป็นโลกัโลนึงสามสาออกเดียวแล้ซื้องนอนะพอดีได้ถ้วยเมันมีแต่แกนเดก็ต้องอแ้วเียวปันค่ะแล้วนอนไมนออน้อดลายด้ค่ะมันได้ใจ่ซงอันนึ่ง้โลหนึงหมัเามาอันปอกมันกัดมันกัดเวลามเป็นแก มันมัน,ม,นมันคือว่าเลยอ่าถ้าว่าลูกซีนท่อนดอกอยังกะมันค้นขายหลายอยู่นะ้อพี่น้องเนะาะแต่ว่าบบจำเจรีกับจักดวงไผดวงมันคือว่านะงานประกาศอยู่ทั้งนัามาโอกาสเนีย่ยยาดอกมิดเลี้าเห็ดห่านได้ไว้จีเอคอยผลิตนี่แหละมนเก็บเนี่ยเก็บโดนยังเนาะโอ้ยโดนเบิดพวกนี่พวกโดนเบิดนี่กับชีห้เายคนซื้อทองอยางตัวนี้ใหญ่นะมา ่าแต่ก็ให้มันปุ้งป่องแบบนี้แม่ถ้าว่าไปหาบอยู่ตลาดเลยสามธงซิปเคยไปหาบอยู่เด้เจ้าจืออยู่บ่อจำเป็นสามธงซิปเขได้กินกับไรธงนึ่งสี่นะชี้ว่าชีทธงซิปสั่งมาแต่เวียงเพื่อจอดนี่เสียข้าวาฝากเจอเบุญไปเท่าใดนี่นะข้าวฝากแขงนะจ๊ะเงินสองล้านสามล้านเกี้ยงเป๊ะไม่ใช่ว่ กระจายนะโมนี่เรียบร้อยเนาะแมนๆไปเอ่ะไปละนี่เดี๋่วช่วยเติมนึงพุ่นแหละเพราะว่าอ่าอุปกรณ์อ่าเมื่อชงแล้วก็จังสกับเข้ามาดีนะเพราะว่าคือยางทีถูกประตูทะยออันนั้นเพราะว่ามันนั่นนะอยากนั่งนะ มาดูมาดูห่ <c oughs> นอนหน่อนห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 อนทอดเข่ากันเล็กน้อยกับเมือ่อ <c oughs> ปุ๊บเลยได้บาทเลยคนหนีวินนละกอมนีย <c oughs> โอเพิ่นหาดนั่งสะวนะฝุ่นเมื่อปะเลยเนาะดืว่อหมาทัวเมื่อไปต่ำบ้ากันเนาะโอ้แตงกนยังอยแตงน้ำนาเว้ละบมันมันบ่พอน้ำ น่ะม uh well, we uh, uh, right? right. like ันบ่คอยพอเด็อ่าบอจิตจิตอ่าในนาคตนี่ชื่อรถกระบะก็เพื่อนนี่หาขายซีดหมูนี่ตาลาดนัดนี่กูจ้าดีจ้าเลยบ่คอยเห็นคนหุ่มอะไรได้นาแต่เมื่อวันแล้วตอนจะเช่านะไปมานนะป๊อเต็มอยู่เลยแม่ อันนี้อันนี้มันแบบในสไตล์กรีนเนาะในสไตล์กรีนอันนั้นบบอันนั้นชื่อบบชื่อนักในไดชื่อนักเจ้ามีรถนเยอเจ้ามี่นเยอะหมอน้ำกข้ามหมวก้ามันมันอ่ะอ่ะอันนี้บ่แผ่นแ่นแ่นไหมจะไรเห็นบ่ ตรงไก่เน่ยนะเออมาเก็ไกด้ยเออรงไก่ก็ได้ฮอันพูดเมื่องก็ได้พี่ตคันนี่ก็ได้โอป้าตัวขายดีเลยเนาะว่าคนนุเมื่อตอนลูกบ่สออแ่ว่าหมักถั่วกันให้เฮือดมันมีอยู่ก่อนมันนี่โอ้โห เม็นพิเศว่าเป็นพวกพักพวกยังบดเพรได้อยู่ทำเหอนเนหะพี่น,อน้องเนาะอ่าบาทนี่คนบลายเดี๋ยวทีน้อยไพ่บดสีเขียรอกรกเก็บแล้วบาทนี่นนนพี่น้องเลยยังไงบา่บาวจิตบดไปเท่าไหร่ เจ็ดสิบเอ้ยเจ็ดสิบเอ็ดเติมราคาเพิ่มราคาได้ลูกคะเนาะเพิ่มราคาให้ลูกค้าแล้วใคไปแตะหนึ่งไหมสางทองเพิ่นเอาไปเตะหนึ่งนเพิ่นเมาเอาเตะหนึ่งอยู่ในเพื่อนยังแตะหนึ่งปะทอดทอดนหนเตะมื้อนี้คือยี่ห้อทอดดิละนี่คืออ่ะผู้ว่าช่วงนี้ไข่ไก่บ่ค่อยไข่มันว่านอะไรเตะมันล่นขนนะมันถ่ายขนคือไก่ไข่นี่มันมันจะ่ายขนนะ พอมันไข่ละลายละลายประมาณเดือนเดือนหนึ่งเดือนปลายมันก็จะล่นขนไม่ล่นขนไม่ยังจะเริ่มไข่ไม่มันก็ไ่หยัดไข่เนาะแม่มันยังบาดนี่เพิ่์นกับมื่อกันแหละพวกอ่าพวกเก็บเครื่องเมื่อไผ่ามื่อมันระบานป๋าใช่เอาคงกินแมนมีแต่ว่าตัวใดเจ้าสีเอาตัวใดกับนูนก่อนพี่เราเลี้ยงเราในหางเนี้ยหรือไข่เจ้าสีเอาเดี๋ยวนี้เลยบ่ออ่า เะรถรถรถแท้ใช ja. ่ไงมีเงิมาบวท่านมีเงินจ่ายก็เอาเมื่อไหว้เลยก็ได้ใช่ใช้อันกระตะกกระเตะมันอยู่ใช่ฮะเออข่าวว่าได้เอาธงใหญ่มายางกิติวหัดก็ได้หัดหัดสดหัดสดมันยี่บ้านห้าช่องเซนพี่ตรงนี้บุ้งเน่อ่ามาจ่ายตลาดช่องเซนได้อย่างน่นี่ ไอ้ีมีเดือนเห่าเออครับอันนี้นะเอเงินสองแสนพี่น้องแต่พอเอฟซีพยายามาเนาะพ่พี่นี่ดูพี่นี่ดูมเมื้อได้น่อไเยถดหัดนนมดเลยไดืดอกให้สาวเออมีมิตรหัดสดมันหอชะรัวนะ เซ่อน2รถมันจงมันมันแล้วคือว่านันนี้คืออ่าว่าออนุญาตนําอ่าท่านเพ้านอันนี้ร้อยทั้งร้อยต้องให้เพิ่นเอานําเพิ่นแน่นอนพี่น้องเฮาบ่ได้ซื้อในนั้นไดอ่าสิบ่ซื้อเฮาสิบ่ซื้อในตลาดหรอกเพราะว่าเ่มากซอยๆกันแม่ๆแล้วก็ันเ แต่วันอยู่แล้วเนาะม,มันก็พอได้ขายอยู่นะเพราะว่าเห็นทั้งได้ปะหมอันสาวมีบอกไปชมเพื่อนกันเพื่อนกันแต่ก่อนเพื่อนกันชื้อน้ำตลาดนี่แหละเพื่อนกันเห็นอ่าสาวมีเพื่อนว่าเลี้ยงใครซอยเพื่อนกันเลยมันก็อายุนีน่เนาะแต่ว่า คือว่าอะไรหัวหามันแพงแต่ว่าถ้าว่าข้าเลี้ยงน่าจะนวดลายอะไรถ้าว่าไข่เ้าหาไข่สมบูรณ์ก็ทุนเด้วยกระชิได้อยู่ประมาณชอบนึงนี่กำไรนี่ประมาณสองแตะสามแตะเนาะประมาณนั้นอ่ามันเบิดแล้วเบิดไพแล้วมีแต่เก็บมาเมื่อมาโฮมไว้เท้ทองยางเลยก็รวมได้มากไดเลยรวมกันได้วยางกูแล้วบ้านนี้เมื่อกินเองบ้านนี้ ราคาโงนี่เป eh> ็นเจ็ดส ah, ิบสองราคาขายอ่าเจ็ดห้าก ok right> ็บือก ok ็ขายเอออ่า um อ ok ่าเอื um ้ออยู่บ้านห้ากาข่หนสามพันอองหนึ่หาพันบ่สองหน้าพันบ่ได้มาบ้านกับไข่ของบู๊้องหนาพันนะได้แต่เ ได้ไปเจ็บค <c oughs> uh ุดหาแต่ห kind น of ึ่งนะก็ไ kind ด of ้กับไปะสามพันจะทานหน่วยชามนะสุดแต่หนึ่งเจ็บสุดแต่หนึ่งเก้าิบมันจะขายาไปมันได้ขายบค้ายนวสองนวยเพื่อนเพื่นบุรุษแล้วนะบ้านกันีัยวนี่มไปขายตลาดน่ะมนกร่ตายเห็นดีอนในสองหน่วยแห่ขอลุดเลยขอยบุได้มันมันมันหนักเขาแมนแมนเพราะว่าน้ำบ้นพี่เพื่อนกัได้นั่นกันนะเพิ่นบุรุษแล้วไม่เจ้าเจ้าันจะหน่วยามมืดเลย

Hợi à, thì niên à, <laughs> <laughs> ừ. <laughs> đi sao hắn nó nung quê hắn bự bay hắn nắng quá gà bự gọn hắn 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 hắn

ย่างกินแต่ละมื้อนี่แหละเนาะอโอเคเนาะสบายดีก่ันด้วยสบายดีพี่น้องเาน,งนาะบายบายเนาะไปจ้ะพี่น้องเนาะคือจะได้ขอโทษะกัปปนเด้อเน,นาะว่าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขอภัยน้ำลายลายพี่น้องเลยก็คือจะได้กลับบ้านก่อนบ้านนี้แหละเนาะเมื่อแล้วก็ที่ไปออกหน้าจังหน่อยแล้วก็จะกล้นกัปขมาเฮือนบ่าวจิตเพิ่น เอาไว้เมื่อวันซุกเนาะอยังจะขึ้นไปทางบ้านเขาน้องนุ่งเพื่อนเพราะว่ามีทางอ้ายเพื่อนอจังใดได้รับหน้าที่เป็นสะพานบุญกับทางอ้ายเพื่อนอีกแล้วนาะพี่น้องก็คืออายทอมมี่พี่น้องเลยวันซุกเนอะอาะยวจะขึ้นไปหาน้องเพื่อนได้นเนาะเอาไว้พบไปพ่อก,กับบาา่าตาในคลิปต่อไปนาะพี่น้องเนาะขอบบุญขอบคุณหลายๆที่มาติดตามมาชมแต่คือได้ขอกล่าวเขาว่าสบายดีพี่น้องน้องบ๊ายบาย